ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมาตามแนวทางของคุณแม่ไล่ฝันแม่นเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นไห้แต่งวดต้นงวดพี่น้องจื่อได้บ่ค่ะ เพิ่นไห้3993นะคะ 9339 แอดผันจังไดบ่ฉลาด กลับหัวลงไห้แม่พี่น้อง
6 กับ9มันตัวเดียวกัน <chuckles>
6กับ9ตัวเดียวกันซะเป็นเสียดายค่ะ เบิ่งแน่มันถืกน้ำเด้อค่ะ วันที่16กรกฎาคม67เด้อค่ะ แม่ไล่เพิ่นไห้9339นะคะ แต่ว่าแอดผันบ่กลับให้เป็น3663นะคะ มัน6กับ9ตัวเดียวกัน เว้าแล้วก็ซ้ำเข่าอยู่ค่ะ พี่น้อง แต่ว่าแค่ว่ากลับหัวลงนะคะ มื้อนี้จะมาตามแนวทางเพิ่นอีกคือเก่านะคะ เพิ่นจะได้ตัวใดนะคะ เข้าไปตามกันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ไล่ สวัสดีนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
FC ของแม่ไล่ก็มีแล้วล่ะค่ะ สวัสดีเพิ่นเป็นจังใดแม่ได้บ่ถืกบ่ถืกจักหน้อยบ่
มันบ่เข้าหวะบ่ถูกงวดนี้
งวดนี้ งวดนี้บ่ถืกเลยแม่นบ่
มันก็15งวดเรียงกันคักเลยเนาะ
มันก็คักแล้วแม่นบ่ <laughs>
มันก็คักแล้ว
แต่ว่าก็ถือว่าคักสุดยอดเด้คันได้15งวดเนาะ
ต่อๆๆกันเนาะ
ขาดเฮาก็มาคือเก่า
บัดนี้ก็
เลขมีเข้ามีหลุด
เอา59เอา50ตัวเพิ่นเอาเงินหาใบ50ให้เนาะเมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืน
ฝันแม่นบ่คะ
ฝันว่าป้าอยู่กรุงเทพพู้นเดะเพิ่นบ่เคยมาจักเที่ย
ค่ะ สอนความฝันโลดค่ะพี่
10 ปีเพิ่นก็บ่มาเนาะ ฝันว่าไปเกี่ยวข้าวแล้วผัดเฒ่าอันหนึ่งผัดอันเป็นแม่ค้าขายบักเขือเลยไปซื้อบักเขือ
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้าบักเขือหลายๆเจ้าคือบ่ให้ข้อยเอ้าเจ้าก็เอานั่นตั่วว่าซั้น
ค่ะ
อันคันว่าเอาก็ข้อยก็สิเอาสองถุงมันหลายว่าซั้นเอาแล้วบัดนี้ออกมาก็เลย อันชวนกันกับอีของมันออกมากับแม่ป้าก็เลยว่าโอ๊ยไลมึงก็มาอยู่ติมาว่าซั้นคันมึงเมือนั่นอีหล่าเมืออั่นเบิ่งเรือนแม่ใหญ่เกี้ยงเด้อเมียเบิ่งเรือนอีแม่เด้อโอ๊ยไปบ่อยๆอยู่แม่ป้าอั่นเรือนแม่ใหญ่เกี้ยงก็ไปบ่อยๆอยู่เดะล่ะว่าซั้น
ค่ะ
คันมึงสิไปก็เอาเงินใบ50เอาใบ50ให้ก็เลยไหว้ปานพี่ดิไหว้นำเพิ่น
วายเอาเลยงามๆเลย
เอ็ดงามๆอยู่นี่แล้วเอานำเพิ่นนั่น
เออ
เมื่อคืนนี่
จ้ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะบ่เคยเห็นเพิ่นจักเที่ยแต่ว่าป้าอยู่กรุงเทพเพิ่นไปโอ๊ยเพิ่นบ่ใครมาบ้านจักเที่ย
เพิ่นก็อยู่กรุงเทพแม่นบ่คะ
อยู่กรุงเทพลูก
อายุเพิ่นเท่าใดคะสิรู้จักอายุบ่
โอ๊ยอายุเพิ่นก็บ่แม่นสิอัน78 79แล้วติ แต่อันน้องชายก็ยัง75เลยเนาะ
อันนี้เพิ่นเอาเงินให้แม่เนาะ ใบ 50
ใบ 50
ใบ 50 ใบหนึ่ง แต่ว่าอายุเพิ่นเฮาบ่ฮู้จักเนาะผู้เพิ่นให้
บ่ฮู้จัก จักเกิดพร้อมผู้ใดแม่ยายกอบนี่ ก็อ้ายเฒ่า ก็สิเฒ่านี้ก็ 75 เนาะ เพิ่นก็สิ 78 79 นี่แหละเนาะ
อยู่ประมาณนี้
75 76 77 78 นี่แหละ
เพิ่นเกิดก่อนกัน
จัก พ.ศ. เท่าใดเฮาก็จื่อบ่ได้ เพิ่นไปกรุงเทพฯตั้งแต่เป็นสาวผู้เฒ่า
อืม
เออ
เพิ่นก็อยู่กรุงเทพฯ
บ่ฝันเห็นจักเทื่อ ฝันเมื่อคืนนี่หว่า อันหากอนนั่นหลานอยู่อันสัตหีบเนาะ เขาโทรมา แม่ใหญ่ ข้อยซื้อเลข ข้อยว่าเจ้าอันเอาเงินให้ข้อย 89 บาท มันซื้อก็ถูก มางวด
อ๋อ งวดก่อนเด้อค่ะ อันนี้
มันน่ะ อีหลานนั่นไปอยู่อันสัตหีบพุ้นน่ะ
ค่ะ
เขาโทรมา เขาว่าข้อยฝันเห็นเจ้า ว่าซั่น ว่าเอาเงินให้เจ้า อันนี้จักว่าเนาะ หามันเข้าหา
อันนี้ค่ะเตียเพิ่นเอาเงินมาให้ค่ะเตียมัน
เพิ่นก็เอาเงินมาให้
เออ ก็อายุแม่เท่าใดหั่นแม่ อายุแม่
อายุอันนี้ติ
จ้ะ
71
71 เอาอายุแม่ไว้ก็ได้ บ่ฮู้จักอายุเพิ่นก็เอาอายุแม่นี่แหละค่ะเตียมัน
71 อันกันยานี่เต็มเปี้ย กันยาวันที่ 10 นี่เต็มเปี้ยอะไร 71
71
บางหันคนก็ซื้อหลายอยู่ดี 71 นั่น
แม่นค่ะเตียมันออกอายุแม่ไล่
17 71 นั่น
71 เพราะว่าเพิ่นเอาเงินมาให้ อายุผู้เอาเงินมาให้นี่ก็จะประมาณ เอาประมาณเอา 78 79 เนาะค่ะ
79 นี่ล่ะ
78
เพราะว่า 3 ปีน้องฮ่วมเนาะ สมัยตะกี้
จ้ะ 79 คาดว่าเนาะ
ยายสิซื้ออัน 59 กับ 79 อยู่เดี๋ยวนี้
อายุของผู้เอาเงินมาให้ ของคนเอาเงินมาให้เด้อ
เอาเงินใบ 50 ยื่นให้เลย ไปเห็นต้นกล้วยงามงาม เสียงเลขมันสิเป็นเก้าตัว กล้วยกับเก้าตัวเนาะ
ให้ นี่แหละ
ก็สิ 78 79 นี่ละ อยู่นี่แหละ สิอยู่ 79 นี่ล่ะ
ค่ะ
ก็ว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะ ว่าสิซื้อตัวนี้
จ้ะ
สิซื้ออัน 59 79
9 กับ 6 กับตัวเดียวกัน อาจจะเป็น 76 ก็ได้เด้อพี่น้อง เอา
แม่น
แต่ก็สิบ่กลับให้ แต่ว่าให้เพิ่นกลับเอาโลด
ให้เพิ่นกลับเอา
มันจะหลายโตเนาะค่ะ แต่ขอให้เฮาได้เว้า เฮาเว้าออกจังซี่
นั่นล่ะ
แต่ว่ามื้อนั้นบ่ได้เว้านะ 39 บ่ได้เว้านะ
ก็มีเท่านี้แหละบ่ ฝันเมื่อคืนนี้อันนี้
จ้ะ
ก็มาพอดี
อายุแม่ไล่ก็เป็นว่าฝันดีล่ะแม่ มีคนเอาเงินให้ก็เลยเนาะ เป็นว่าฝันดีอยู่
ก็ถือว่าฝันดี
เงินก็ใบ 50
ใบ 50 พับให้อย่างดีเนาะ
จ้ะ
เอาล่ะเงินให้50 บาทนี่ก็ได้ไหว้นำเพิ่นบักคัก
ไหว้เอานำเลย
ยกมือไหว้
ก็เป็นการดีนะ ก็นี่ล่ะแม่ได้ยกมือไหว้ มันก็เป็นอันสิริมงคล หนูก็เลยว่าเอาอายุแม่ไว้นำนะ
แม่น
เออ
ไหว้บักงาม
แม่ไหว้เอา
เพิ่นเอาให้ ไหว้เอา
คันให้ตีเฮาก็บ่ตีแหละเนาะ
บ่ตี เพราะว่า บ่ตี
เงินใบ 50 หรือว่าเอฟซีเพิ่นอยากตีก็ให้เพิ่นตีเอา
ก็ให้เพิ่นตีเอา
จ้ะ นี่ล่ะค่ะ
ยายก็สิซื้อ 59 79 นี่บ่
อ๋อ 59 59 มาใส่
59 เอาใส่ไหม 59
จ้ะ หันเอาใส่ดิ
แม่อันเสี่ยงเมื่อคืนนี้นะ
โอ้ โอ้ แม่เสี่ยงแม่นบ่
เออ เออ แม่อันนั้น อ้าว หมุนหัวไปเมื่อคืนนี้
อันนี้คือ 59 แม่เสี่ยงเด้อพี่น้อง
เออ ก็เลยมาผันจังซี่ ผันว่าได้เงิน
เออ แม่เสี่ยงตัวนี้
เสี่ยง เออ เอาตัวนี้ อันสามตัวแม่เอา 159 ใส่
159 แม่เสี่ยง แม่เสี่ยงเลขตัวนี้เด้อค่ะ จังฝันว่าเพิ่นเอาเงินมาให้
เสี่ยงเลขตัวนี้น่ะ
เสี่ยงเลขตัวนี้ อ้าว ตัวประเด็นมันอยู่นี่ล่ะแม่บัดนี้ มันบ่ มันก็สิเข้าแล้วตัว
สองตัวคือบ่เขียนไว้
นี่แหละ <clears throat> 59 56 เด้อค่ะพี่น้อง
เพราะว่า
กลับหัวให้นำเด้อนี่เด้อ เอา
<laughs> เพราะว่า
เพื่อมันพลาด
เพราะว่าเฮายกมือซื่อก็ห้าแล้วดีเนาะ
แม่นค่ะ
ซื่อก็ห้าเลย
เอา บ่ได้แท้แม่เสี่ยงตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เอา นี่คือแม่เสี่ยงเลข 159 ก็เลยฝันว่าได้เงิน มีผู้เอาเงินมาให้ 50 บาทเด้อแม่ เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย บัดนี้
คิดเอาโลด
นี่ล่ะ
ตีเอาโลด ผู้สิ
โตเน้นก็คือตัวนี้เนาะแม่เนาะ
เออ ตัวนั้น
59 เนาะ
ตัวนั้นล่ะ
เพราะว่าแม่เสี่ยงตัวนี้
เสี่ยงตัวนี้
เน้น 59 เด้อพี่น้องบัดนี้ แม่เพิ่นเสี่ยงตัวนี้เด้อค่ะ อ้าว ก็ขอขอบคุณแม่ไลนะคะ ที่ให้แนวทางของกับทางช่องนะคะ ประเด็นตัวนี้คือแม่เพิ่นเสี่ยงนะคะ ก็สรุปนะคะ สรุปเลขของแม่ไลในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 นะคะ แม่เสี่ยงเลข 59 นะคะ 159 นี่แหละค่ะ เพิ่นก็เลยฝันว่ามีผู้เอาเงินมาให้นะคะ ก็เลยเอาเทิงอายุแม่ไว้ อายุเพิ่นก็ 71 อายุผู้เอาเงินมาให้ก็อาจจะเป็น 78 79 ว่าซั่น
นี่แหละ
นี่ล่ะ อยู่วังนี้นะคะ แม่ไลเพิ่นเสี่ยง เพิ่นก็เลยเน้น 59 นะคะ พี่น้อง แอดก็เลยกลับหัวให้เพิ่นนำเลยเป็น 56 นะคะ พี่น้อง อ้าว คลิปนี้ก็เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 67 ค่ะ โชคโชคหมานหมานนำแม่ไลฝันแม่นนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอสนับสนุนหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ